ทิยติกราชยมังคลังมหายานังจิตโตเตยติปิยติกยติปิปิ
เหมือนในก้อนถือตัวข้างล่างเลย
ดี
ย่างไปพุ่งตัวจะไม่ย่างว่าหนีเด้อเขาบ่ล้มดอกเขาล้มอยู่ผู้เดียวนี่นะ
แต่เรากูนั่ง คุยกันอยู่นี่ มันก็อีก
เอาคนโต
เอาอย่างนี้กว่าเนาะ3 4 อันฮะ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเดี๋ยว
ไปใส่หมูหลายๆตัว
ภายในให้มีหมู
มา
คนหนึ่งสีเขียว
เออ
ติกรังสายมะนังครังติโตเตยะนะโมพุทธยสาติติติตังนะโมพุทธยะนังชยมังครังอติโตติยติกเรโตติยติติติสยติกรัง แม่ตะเคียนเอ้ย สาธุสาธุสาธุ มา ของมนุษย์
มือจกโหลดพ่อ
ไม่
มือจกโหลด
โรชยปัสสรยติอิติตาชยติตยติกรังชยมังครังอติโตเตยติชยมังครังโยหะโรโคเปติยติกรัง ติกราติโตเตยติกราชยติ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 ยชยชยมานังนหารายนังกัน หันทิโยเปติยติ คุสิยคุสยติกยติเตเลขสี่ตัวขอต่ออีกตัวนึง มา สามตัวจะให้สามตัวหรือสี่ตัวก็ว่าไป
เดี๋ยวมัน
ไหนทูบอยู่ไหน จดให้เพิ่นไปจดเลข
มันจะทางจุดให้จุดบ่เปลี่ยน เออ กูก็ยังขำอยู่จะอยู่หัวเรานะ
ได้
ขันมันเล็ก
เอ้ยทำไมไม่บอกเอาคัน ปู ค่อยๆเว้า
ใหม่
เรียงใหม่หมดเลย
หมดก็ยัง
เขาเห็นข้างก็วันแล้วอาจารย์
ไปจะหมดเลย เออ ถ้าออกตัวเนี้ยดังตื่น
นี่ห้านี่เจ็ดมันคู่กัน
วันอื่นมึงก็ไม่เขียนก็เขียนหัวกู
ข่อยมองตั้งแต่ที่แรกแล้วแต่ที่เราเฮ็ด
เป็น57มันเป็นเลข5ตรงๆตัวอยู่เลย
หนูบ่เห็นเลย
เก่าเดี๋ยว
4 2 0 6 ว่าเป็น 6 แล้ว
เออ
มาแล้ว
มาแล้ว เอาละ
เข้าแล้ว
เอาถุงใส่ให้ปูนะ ถุง
เห็นอยู่ว่ามันเลข 5 7
ยายให้ลูกสาว
กูล่ะ เฮ็ดนางับ
ออกเบิ้ลนะอยู่นี่
4 เรามาหาเลข 7 เรามาหาเลข 3
หนูซื้อ 26 เด้
เอา เดี๋ยวตัวใด
เออ มีแค่นี้ อยากได้ตัววิ่งนั่นนะ
เลข 5 ก็มี
5 3 7 4 บ่
เออ เกือบลืมเอาจกให้มันนี่